สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะ พาเพื่อนๆมา
Der geht aber zum Steg runter, gell?
ชม นะคะ Da unten
Willst
นี่นะคะ เราจะพาเดินลงไปข้างล่างค่ะเพื่อนๆนะคะ จุดนี้สวยมากเลยค่ะ น้ำเป็นน้ำแข็งเลยนะคะเพื่อนๆแล้วปากก็สั่นมากเลยค่ะ เราจะพาเพื่อนไป หา mermaid กันนะคะ mermaid อยู่ข้างล่างนะคะ ถามว่าหนาวไหม ตอบได้เลยค่ะว่า มาก นะคะ เสียงรองเท้าเดินบนหิมะก็จะ หนักๆหน่อยนะคะ โอเค นะคะ นี่ อันนี้คือ น้ำนะคะอยู่ข้างล่าง น้ำนะคะ นะคะ โอ้โห โอ้ย ปิดเมื่อกี้ปิดกล้องไว้นะคะเพราะว่า น้ำ กลัวลื่น โอเคค่ะ ใกล้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหาทางลงตรงไหนเอ่ย หาไม่เจอนะคะเพื่อนๆ ลงตรงไหนเอ่ย นู่นนะคะ นะคะ อุ๊ยหิมะมันหนักมากนะคะ เห็นไหมคะมันหล่นลงมา เดินต่อ หิมะค่ะเพื่อนๆ
Guck auf den Boden.
ค่ะ เดิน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  น้ำแข็งหล่น มีคนไม่ค่อยเยอะนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็ไม่แน่ค่ะเพื่อนๆ นี่มันเป็นน้ำแข็งหมดแล้วนะคะเนี่ย น้ำแข็งนะคะ หล่นลงมาจากต้นไม้ หันเลยนะคะนะคะ โอ้ เงี้ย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  รถค่ะ เนี่ยค่ะ อ๋อรถติดน้ำแข็งค่ะเพื่อนๆรถติดน้ำแข็ง เงี้ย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 
Geht's runter. Da hinten hinter.
Das ist, ich sag dir, du siehst nicht runter, wie tief das runtergeht.
โอ้ สวยมาก